สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ กับช่อง YouTube แปลว่าไอซ์แลนด์ค่ะ วันนี้ว่าพาเพื่อนๆมาที่ชายหาดนะคะ ชายหาดเป็น <coughs> เป็นทะเล ทะเลจริงแต่ว่าชายหาดเทียมนะคะ ชายหาดเป็นเป็นทรายที่เราสั่งมาจากต่างประเทศนะคะ เพราะว่าประเทศไอซ์แลนด์นี่เขาจะมีแต่ชายหาดสีดำนะคะ ถ้าเราอยากเห็นชายหาดที่ปกติสีขาวๆ เหลืองๆเหมือนที่เราเห็นที่เมืองไทยนะคะ เราต้องขับรถ ไปตามหาแถวๆนอกเมืองนะคะ ส่วนมากจะเป็นทรายดำนะคะ ที่ประเทศไอซ์แลนด์ เพราะว่าไอซ์แลนด์มันเป็นประเทศภูเขาไฟนะคะ หินทรายส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตอนนี้ที่ว่านั่งอยู่ตรงนี้เป็นชายหาดที่ ที่สั่งซื้อมาจากต่างประเทศนะคะ นี่ค่ะทรายจะเป็นอย่างนี้ทรายของจริงนะคะ ซื้อมาจากต่างประเทศ บรรยากาศรอบๆแปลว่านะคะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ คนเยอะมาก ไง นี่นะคะเป็นกิจกรรม กิจกรรมนันทนาการนะคะ ที่ใกล้บ้าน นะคะ แล้วก็ เขาเปิดให้ฟรีนะคะ เทศบาลเป็นคนดูแลนะคะ สมัยก่อนนะคะ ตอนที่เปิดใหม่ๆนะคะ เขาจะให้เสียตังค์ถ้าใครไปเล่นน้ำในบ่อตรงนั้นนะคะ ที่มีคนนั่งเยอะๆตรงนั้นนะคะ เป็นบ่อน้ำอุ่นนะคะ ตรงนั้นจะเสียตังค์ แต่ว่าถ้าใครมาเล่นน้ำทะเลนะคะ อันนี้เป็นน้ำทะเลจริงๆนะคะนี่ ฝั่งทางนี้เป็นทะเลจริงๆ จะไม่เสียตังค์ นอกจากคนที่ไปเล่นน้ำที่เสียตังค์นะคะ ถึงจะเสียตังค์ ลูกๆไปว่าก็ เสียตังค์นะคะ เพราะว่าเขาจะต้องเข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เด็กๆเขาก็สนุกนะคะ เมื่อก่อนตอนลูกเล็กๆก็มากันทั้งบ้านนะคะ ตอนนี้เหลือลูก ตอนนี้เหลือลูกคนเล็กคนเดียวที่ตามแม่มานะคะ คนโตๆเขาไม่มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ อากาศดีนะคะ วันนี้มีแดดแล้วก็ ร้อนนะคะ ถือว่าร้อนนะคะ แต่ว่าก็มีเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มของแม่ว่าก็
Nei.
อยู่ในลังนี้นะคะ ถังน้ำ แข็ง
Við erum bara alveg nálægt hérna botninum sko, það er stóra.
แต่ว่าเอาเครื่องดื่มมาเพียบนะคะ แล้วก็แวะซื้อของกินนะคะ มาให้ลูก ในถังน้ำแข็งอันนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ เครื่องดื่มเย็นๆเอาไว้จิบริมชายหาดนะคะ <coughs> นี่ค่ะ เด็กๆเขาก็สนุกนะคะ เพราะว่าอากาศดี นานๆทีที่ไอซ์แลนด์จะมานั่งตากแดดได้แบบนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็แดดดีนะคะ เมื่อวานเนี่ยว่าเลิกงานเร็วก็นั่งอาบแดดอยู่ที่บ้านนะคะ แต่วันนี้ลูกอยากมาชายหาดก็พาลูกมานะคะ ความสุขของเราค่ะ มาแล้วค่ะ พอขอรอของเรานะคะ แต่ว่าซื้อของกินมาเพียบนะคะ เพราะว่าจะอยู่ที่นี่ประมาณ สองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงแล้วแต่แล้วแต่อากาศนะคะ ถ้าอากาศดีก็จะอยู่นานกว่าสองชั่วโมง เดี๋ยวลูกก็จะไปวิ่งขึ้นวิ่งลงที่ที่ทะเลนะคะ ที่น้ำทะเล นู้นนะคะ ฝั่งนู้นเป็นน้ำทะเล เดี๋ยว เดี๋ยวลูกกับว่าก็จะไปนี่แหละค่ะเนี่ยเขาก็จะวิ่งไปอย่างเงี้ย วิ่งไปเล่นน้ำทะเลนะคะ เดี๋ยวพอหนาวแล้วเดี๋ยวเขาก็วิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ คนเต็มเลยมีความสุขทุกคนนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็นั่งเฝ้าดูลูกนะคะ เขามีที่กั้นเอาไว้ใช่ไหมคะ ไม่ให้ออกนอกเขตนะคะ เพราะว่าน้ำมันลึก เนี่ยค่ะ บ้านนะว่าอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ ฝั่งอีกน้ำทะเลหนึ่งนะคะ แต่เราต้องขับรถข้ามมานะคะ ขับรถข้ามถนนมา บ้านอยู่ฝั่งกระโน้นนะคะ บ้านน้องอยู่ฝั่งกระโน้น บ้านพี่อยู่ฝั่งกระนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าเอาเต็นท์มากางด้วยนะคะ กำลังกำลังหาที่กางเต็นท์เอาไว้ให้ลูกเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเข้าคิวในที่ยืนอาบน้ำนะคะ แล้วก็เต็นท์มันบังลมได้นะคะ เราโอเคเลยค่ะ เอาเต็นท์มาเห็นไหมคะ นี่กำลังกางเต็นท์นี่ เต็นท์เนี่ยว่าแบบเหมือนเหมือนป๊อปคอร์นนะคะ เปิดปุ๊บก็ตั้งเต็นท์ได้เลยปั๊บนะคะ เห็นไหมคะ เต็นท์มา เนี่ยค่ะ เต็นท์แบบเปิดปุ๊บติดปั๊บนะคะ มันบังลมได้นะคะ เต็นท์เอาไว้บังลม นี่ค่ะ คนเขาทำเป็นเขาก็ทำแป๊บเดียวนะคะว่ามาถึงว่าเขาทำไม่เป็นก็วางไว้ก่อน รอคนทำเป็นมาทำนะคะ ซื้อองุ่นมากินนะคะ ซื้อองุ่นมากินแล้วก็ ขนม นี่ค่ะ ขนม ช็อกโกแลต อันนี้ขนมนะคะ เป็นเค้กครับ คัพเค้ก แล้วก็อันนี้เป็นพิซซ่านะคะ พิซซ่าม้วน ลูกชอบกินนะคะ เราก็ซื้อมาให้ลูกกิน จะใช้เวลาตรงนี้ค่ะ ประมาณ สองสาม ชั่วโมง แล้วแต่อากาศนะคะ ดูบรรยากาศข้างหลังไอ้ว่านะคะนั่น ดูค่ะ คนสนุกนะคะ เด็กสนุกมาก เทศบาลเขาดูแลเรื่องความปลอดภัยนะคะ เขาจะมีพนักงานดูแลความปลอดภัย เขาจะมีพนักงานเดินอยู่รอบๆเนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้มีกี่คนนะคะ แต่พนักงานเขาจะเดินดูแลความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ ใครต้องการความช่วยเหลือนะคะ เขาก็จะเรียกได้ แล้วเขาจะคอยบอกว่าห้ามออกไปนอกเขต เด็กๆบางคนดื้อนะคะ ก็จะออกไปนอกเขตเขาก็จะบอกนะคะ ห้ามออกไป ดูค่ะ รอบๆตัวว่าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สังเกตที่ที่ทรายนะคะ เม็ดทราย เม็ดทรายจากต่างประเทศนะคะ ให้ให้ดูบรรยากาศเหมือนเราอยู่ที่ที่ทะเลที่ชายหาดจริงๆนะคะ เทศบาลเขาดูแลพวกเราดีนะคะ แต่ว่าภาษีพวกเราก็จ่ายหนักนะคะ <laughs> พวกเราจ่ายหนักนะคะ ภาษีจ่ายหนัก แล้วสมัยก่อนก็จะต้องจ่ายค่า เขาเรียกว่าค่าเข้ามาในในในห้องอาบน้ำในน้ำอุ่นนะคะ เดี๋ยวนี้เขาเก็บเงินพวกเราไปหลายปีนะคะ จนได้ทุนคืนแล้วนะคะ ก็เลยเปิดให้ใช้ฟรีทุกอย่างนะคะ มีบริการยามรักษาความปลอดภัย มีเก็บขยะนะคะ แล้วก็ดูแลความสะอาดห้องนงห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกอย่างฟรีหมดเลยตอนนี้ เทศบาลได้เงินเราไปหลายปีนะคะ เก็บเงินเราไปหลายปี นี่ค่ะ น้ำทะเลวันนี้ต้องอุ่นนะคะ เพราะว่าแดดดีนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ ความสุขเล็กๆของเรานะคะ มีคนเอาอาหารปิ้งย่างมากินด้วยนะคะ ฝั่งทางนู้นมีควัน แสดงว่าเขาย่างฮอทดงฮอทดอกกันนะคะ นี่ค่ะ สังเกตนะคะ ทุกคนเขาจะมีรอยยิ้มนะคะ แสดงว่าทุกคนแฮปปี้นะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆของทุกคนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะว่าต้องฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ติดตามนะคะว่าว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ